โปรดิวเซอร์แมว จิระศักดิ์ครับ
สุดยอดมากครับคือการที่เอาเพลงนี้ มาทำในรูปแบบนี้ถือว่าเหนือชั้นมาก แล้วก็ผมชอบตรงลิเกตรงท่อนลิเกมันทำให้ผมนึกไปถึงตอนสมัยที่ผมเข้าวงการใหม่ๆนะครับผมเคยหัดร้องลิเกอยู่ผมจำได้ผมร้องคำนี้ฮะด้วยอานิสงส์อันประเสริฐลูกไก่ไปเกิดเป็นหนึ่งจักรวาล ว่าเหนือชั้นมากครับเพลงนี้แต่ว่าพี่ฟอร์ดฮะอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับอย่าคิดว่าตัวเองเป็นเสือนะครับคิดว่าตัวเองกำลังคุยอยู่กับเหยื่อหรือคุยอยู่กับเสือด้วยกันครับ
ฮะ พี่แมวฮะ ผมเห็นมาเยอะแล้วฮะเสือกินกันเองเนี่ยแหละฮะ
ครับ
เริ่มจากคุณเป็กกี้
แหมอยากเป็นเหยื่ออยากเป็นเหยื่อให้เสือขย้ำ
มีเสือ2ตัวด้วย
เสือสองตัวนะคะ